ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใด ฉันเงียบงัน เหมือนโลกนี้ไม่มีใครเลย
คุณรถยังไม่มาเลยอ่ะยาย
อืม แล้วนั่นอาหารเย็นคุณรถเหรอ
อ๋อใช่จ้ะ ก็คุณรถเธอนัดว่าจะมากินที่นี่ แล้วเราค่อยไปนอนที่เรือนไม้หอมด้วยกัน แต่ จนป่านนี้เราก็ยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวน้อยอ่ะจัดอาหารเอาวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละ ถ้าคุณรถมาเห็นน่ะก็คงจะทานเอง แล้วเราอ่ะก็ไปจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าซะ ไปนอนกับคุณรถที่เรือนไม้หอมเลย ไปเดี๋ยวยายไปช่วย
ก็ได้จ้ะยาย ไปจ้ะยาย
ไป
ย่าเล็กเขียนจดหมายลาตาย ก่อนที่ย่าเล็กจะกระโดดจากชั้นสอง ลงมาที่สระบัว
โกหก ใครฆ่าตัวตายฉันไม่ได้ฆ่าตัวตายพวกมันนั่นแหละที่ฆ่าฉัน พวกมันต้องชดใช้พวกมันต้องชดใช้
เสียงอะไรอะแม่
อย่าทักสินางบัว มาแต่หัวค่ำแบบเนี้ย จะนอนก็หลับไหมวะ
เฮ้ย อะไรกันนักกันหนาวะคนกินข้าว
บังอาจไอ้พวกคนชั่ว
แม่ว่า กลับไปนอนดีกว่าวะ โอ้ยบัวบัว
ไอ้ผีบ้า อาละวาดเลยทุกวี่ทุกวัน ไอ้ผีโรคจิต
กูไม่ได้ฆ่าตัวตาย ไอ้พวกคอมมิวนิสต์ต้องชดใช้ มึงไม่บอกพวกมันเลย
คุณหญิงจ๋า นางแม้นมามันอาละวาดอีกแล้วค่ะ
นับวันวันนี้เฮียนขึ้นทุกวันนะคะคุณหญิงขา
แกสองคนนี่กลัวอะไรกันฮะนี่ก็แค่ลมธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่จวงฉันกลัว
อะไรล่ะ ไม่ต้องกอดฉันขนาดนี้
ฉันกลัว เนี่ยโอ๊ยพี่จวงฉันกลัว พี่จวงรอฉันด้วยสิพี่จวง อย่าทิ้งฉันเลยฉันกลัว พี่จวงฉันกลัว ตายแล้วพี่จวงดูนั่นสิ
นี่มันทำจนพินาศหมดละฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
แม่ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผีแม่ม่านอาละวาดหนักมากครับคุณราม
นี่นัททวนอย่าไร้สาระสิครับ พายุมาเรือนไม้หอม ผมว่าผมจะเดินไปดูตรงนั้นซะหน่อย ผู้หญิงสองคนอยู่ที่นั่นตามลำพังจะเป็นยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตาราม อย่าไปเลยนะ มันก็แค่ลมพายุธรรมดานี่แหละไม่เกี่ยวอะไรกับลูกนะ
คุณแม่ครับ พายุลมแรงขนาดนี้ ผมคงอยู่นิ่งเฉยไม่ได้หรอกครับ
ตารามอย่าไปเลยลูก นี่ แกสองคนอ่ะไปตามตารามเดี๋ยวนี้
โอ๊ย จะดีเหรอคะ
ฉันบอกให้ไปไง
ไปก็ได้พี่นำสิ
เอารีบไป ส่วนทวนน่ะอยู่เป็นเพื่อนฉันที่นี่นะ
ย่าเล็ก ย่าเล็กอยู่ไหนคะ ย่าเล็ก ย่าเล็กคะ
คุณรถ เมื่อกี้คุณเรียกหาย่าเล็กเหรอครับ
คุณมาที่นี่ทำไมคะ แล้วคุณเชื่อเรื่องผีด้วยเหรอ
พี่จวง
อะไรเล่า
พี่แขวนพระอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าไม่ได้แขวน
โอ้ย ก็พกเอาไว้มันก็อุ่นใจนะพี่
อยากจะถามทำไมเลยรีบๆเดินนี่ไม่ว่าไอ้นี่ก็ถามนู่นถามนี่ เออถือว่าแต่แกนี่ฉันก็ห่วงกันแหละถ้าเป็น คุณแม่มาจ๋า เห็นแก่ที่จวงเคยรับใช้คุณนะเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะคือจวงกับปิ่งเนี่ยจะมาตามคุณรามค่ะตามคำสั่งคุณหญิงนะคะคุณแม่มา กลับ เอาทิ้งกูซะแล้วก็กลับไปด้วยค่ะ
นี่คุณไม่เป็นอะไรแน่นะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรค่ะ คุณยังไม่ตอบฉันเลยนะคะ ว่าคุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
บอกตามตรงนะ ผมไม่เชื่อเรื่องผีหรือว่าเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ลบหลู่คนตายหรือว่าสิ่งที่ผมมองไม่เห็นหรอกนะ
คุณตอบได้กลางมากเลยนะคะ
พอดีผมเห็นว่า พายุเข้า ผมก็เลยเป็นห่วงว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันมันจะเป็นอันตราย ก็เลยอยากมาดูให้แน่ใจนะครับว่าทุกอย่างมันโอเค
ฉันโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณรามกลับเรือนใหญ่ได้แล้วค่ะ
บ้านผมไกลมากเลย ผมจะรีบกลับนะ
คุณเล็ก อย่าทำร้ายคนในบ้านอีกเลย ผมขอร้อง
ได้กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ไปได้แล้วล่ะน้อย
งั้นน้อยไปเรือนไม้หอมแล้วนะ
เดี๋ยวยายจะเดินไปส่งที่หน้าเรือน ไป
ย่าเล็กมาร้องไห้อยู่นี่เอง
ฉันไม่ได้ฆ่าตัวตาย พวกมันฆ่าฉัน ไอ้พวกคนบาปนั่นน่ะ เธออย่าไปเชื่อมันนะ
เราเชื่อย่าเล็กแล้วค่ะ รถถึงต้องอยู่ที่นี่เพื่อสืบหาความจริง
คุณชายทัศน์ ฉันตามหาคุณชายทัศน์เท่าไหร่ ฉันก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยพบหน้ากันอีกเลย
รถเชื่อว่าฆาตกรมันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ
แค่ฆ่าไอ้พวกคอมบดินให้หมด